ฮัลโหลครับคุณเลขา
พรุ่งนี้บอสมีสัมภาษณ์ผู้จัดการนะคะ
อ๋อ วันพรุ่งนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ได้ครับ เดี๋ยวผมจัดการเอง สวัสดีครับ ไม่ทราบว่าติดต่อฝ่ายไหนครับ
พอดีมีนัดสัมภาษณ์อะตำแหน่งผู้จัดการไปทางไหนเหรอ
อ๋อ เชิญชั้นสองด้านบนห้องทางขวาครับเออคุณครับคุณครับ พอดีผมเพิ่งมาทำงานวันแรก ใช้เครื่องนี้ไม่เป็นเลยอ่ะคุณช่วยผมได้ไหมครับ
ฉันจะไปรู้ได้ยังไง ก็เธอเป็นพนักงานที่นี่ก็น่าจะรู้สิว่ามันเปิดยังไงอะ พวกไม่รู้จักเรียนรู้อย่างเธออะก็ยืนงงต่อไปเถอะ
ฮะ มีแต่คนแปลกๆว่ะ เออสวัสดีครับ ไม่ทราบว่าติดต่อฝ่ายไหนครับ
มาสัมภาษณ์ผู้จัดการนะคะ ไม่ทราบว่าต้องเดินไปทางไหนหรอคะ
อ๋อ เดี๋ยวเชิญชั้นสองนะครับ ห้องกระจกด้านบนทางขวา เออคุณครับคุณครับ พอดีผมเพิ่งมาทำงานวันแรกอ่ะยังใช้เครื่องนี้ไม่เป็นเลย คุณพอจะช่วยผมได้เปล่าครับ
เป็นพนักงานแต่ไม่รู้จักหน้าที่ ถ้าฉันเจอเธอสัปดาห์หน้าแล้วก็
มันผ่าน HR มาได้ยังไงวะพวกนี้
สวัสดีค่ะมาสัมภาษณ์ผู้จัดการห้องไหนอะคะ
อ๋อ เอาเดี๋ยวเชิญชั้นสองนะครับเลี้ยวไปทางขวาจะมีห้องกระจกอยู่ตรงนั้นเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะคุณครับ พอดีวันนี้ผมเพิ่งมาทำงานวันแรกแล้วก็ใช้ไอ้นี่ไม่เป็นเลยอ่ะคุณพอจะช่วยผม ได้ไหมครับ
ได้สิคะเดี๋ยวคุณเสียบปลั๊กตรงนี้ได้เลยค่ะ
อ๋อตรงนี้เหรอครับ แล้ว
เปิดสวิตช์ข้างบน
อันนี้เหรอครับ
ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
เป็นไงครับพวกคุณรอนานหรือเปล่าครับ ผมขอโทษนะครับที่ปล่อยให้พวกคุณรอนาน พอดีว่าผมต้องทดสอบอะไรบางอย่าง ก่อนที่จะรับพวกคุณเข้าทำงาน ยินดีด้วยครับ ผมรับคุณเข้าทำงาน
ฮะว่าไงนะคะ ว่าแต่คุณเป็นใครอะคะ
จริงๆแล้วผมก็เป็น หัวหน้า HR ฝ่ายทรัพยากรบุคคลนี่แหละครับ คุณเป็นคนดีคอยช่วยเหลือคนอื่นเสมอ เหมาะกับการเป็นหัวหน้า ส่วนพวกคุณสองคน <laughs> กลับบ้านไปเถอะครับ คุณไม่ผ่านการทดสอบ